อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ มารับชมขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนนะครับอ่าโอลิงตรงตัวปรับตั้งคลัตช์อัตโนมัติ นะซึ่งในคลิปนี้ก็คือเครื่อง Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ตรงบริเวณน็อตนะครับที่เราใช้ปรับตั้งคลัตช์เนี่ยนะครับมันจะมีโอลิงอยู่หนึ่งตัว ซึ่งเมื่อผ่านการใช้งานไปเนี่ยนะครับไอโอลิงเนี่ยซึ่งเป็นยางสังเคราะห์เนี่ย มันก็จะแข็งตัว หรือบางทีเนี่ยนะครับ อาจจะเกิดจากท่านเจ้าของรถหรือช่างเนี่ย ขยันไปปรับตั้งคลัตช์ตรงนี้บ่อยๆเข้า ก็อาจจะทำให้โอลิงตรงเนี้ยมันเกิดการฉีกขาดได้นะครับเมื่อมันเกิดการฉีกขาดมันเสื่อมสภาพสิ่งที่จะตามมาก็คือมันจะมีน้ำมันเครื่องเนี่ยซึมออกมา แล้วเวลาวิ่งรถใช้งานมันก็จะมีฝุ่นละอองมาจับบางคันเนี่ยเยิ้มไหลเขอะสกปรกไปหมดเลยก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งเวลาเราจะเปลี่ยนในโอลิงตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับการปรับตั้งคลัตช์ไปในตัวนะครับเดี๋ยวมีขั้นตอนอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยมาเป็นตากล้องสักครู่หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับครูได้ประกอบคลัตช์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วครูก็ปรับตั้งคลัตช์ไปแล้วนะครับ อันนี้คือปรับตั้งคลัตช์ตามตามมาตรฐานที่ถูกต้อง ทีนี้สมมุติว่าเครื่องตัวเนี้ยมันผ่านการใช้งานไปเนื่องจากทีแรกเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนโอลิงมันก็จะเกิดการรั่วซึมออกมานะครับแล้วไอ้เครื่องตัวเนี้ยมันมีการทำเครื่องมาจากข้างนอกมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ใช้วิธีเปลี่ยนโอลิงนะครับเขาใช้ประเก็นเหลวหรือกาวมาทาเมื่อกี้ครูกับพี่ปุ้ยแล้วมานั่งขูดกาวตรงเนี้ยนะครับ การแก้ปัญหาที่ถูกต้องคือเปลี่ยนโอลิงใหม่นะครับ ทีนี้จะเปลี่ยนทำอย่างไรขั้นแรกนะครับ อ่า เราเอาประแจนะครับ นะครับเอาประแจเนี่ยนะครับตัวเนี้ยมันเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ นะเอาประแจเบอร์สิบสี่นะครับใช้ด้านที่เป็นแหวนนะครับอ่าจับลงไปนะครับแล้วใช้ไขควงปากแบนเนี่ยล็อกไอตัวปรับตั้งเนี่ยไม่ให้มันหมุนตาม หลังจากนั้นให้เราคลายนะครับคลาย คลายตัวน็อตล็อก ซึ่งมันจะเป็นเบอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับหลายๆท่านชอบยึดติดกับเบอร์น็อตนะครับผมก็บอกว่าอันเนี้ยมันคือ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ มันคือน็อตเบอร์สิบสี่ ยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นเบอร์สิบสองเบอร์สิบเจ็ดอะไรก็เรื่องของเขานะครับก็คลายนะครับ นี่คือน็อตล็อกอ่า หลังจากนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีแหวนรองนะครับซึ่งครูเนี่ยได้ถอดทำความสะอาดไปแล้วนะครับหนึ่งรอบตรงเนี้ยจะมีเศษขี้ดินกับเศษประเก็นเหลวหรือกาวเนี่ยที่ช่างก่อนหน้านี้เขาทามาเพียบเลยนะครับ อ่าครูก็เอาตัวแหวนรองตัวนี้ออก นี่นะครับแหวนรองเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีโอลิงอยู่ตรงเนี้ย แล้วตรงเนี้ยจะมีเศษขี้ดินขี้ฝุ่นเนี่ยนะครับที่ครูเนี่ยนั่งขูดกับพี่ปุ้ยไปหนึ่งรอบเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ นะครูก็จะใช้นะครับเครื่องมือสำหรับแงะซีลตัวเล็กๆอ่ามาแงะซีลตัวนี้ออกไปแข็งนะครับ แต่เวลามันใช้นานๆเข้ามันจะซุดมันจะแบนนะครับ มันถึงได้เกิดการรั่วซึม เดี๋ยวสักครู่นะครับ มันหมุนอยู่นะครับแต่ว่าเรายังแคะให้มันขึ้นมาไม่ได้ เนี่ยนะครับมันจะแข็งนะฮะถ้าท่านไม่มีโอกาสได้จับท่านจะไม่รู้นะครับว่ามันแข็งขนาดไหนยังไงนะครับแต่เอาเป็นว่าเนี่ยท่านเห็นเนี่ยขาวๆนี่คือเศษกาวหรือเศษประเก็นเหลวที่เขาทามานะครับ นะแล้วเราก็ทำความสะอาดในร่องนี้ให้สะอาดนะครับ ใช้ผ้าแห้งสะอาดหรือใช้ลมเนี่ยนะครับเป่านะครับอ่า อ่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ Honda เนี่ยนะครับเขาจะมีโอลิงขายโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็คือหมายเลขอะไร นะครูก็จะสั่งซื้อมาทีละสิบตัวสิบตัวนะครับไว้เวลาบริการให้กับประชาชนนะครับอันนี้ก็คือโอลิงอันใหม่นะครับอ่าเนี่ยมันยังไม่แบนนะครับมันยังไม่แข็งมันยังนุ่มๆก็เอาโอลิงตัวใหม่ใส่เข้าไป นะเขาจะลงไปพอดีเลยนะครับ โอลิงตัวเก่าครูก็จะใส่ซองคืนเจ้าของนะครับ ว่าเราได้เปลี่ยนอะไรให้เขาจริงนะครับ อ่าส่วนท่านใดบอกว่าจะใช้จาระบีมาทาอะไรด้วยอันนั้นเรื่องของท่านนะครับครูไม่ต้องทานะใส่เข้าไปนะครับครูก็จะเอาแหวนรองเนี่ยนะครับมาใส่ประกบปิด นะครับแล้วก็จะเป็นน็อตล็อก อ่าใส่ อ่าโอเคนะทีนี้ตั้งคลัตช์อย่างไรนะครับอ่า จากของเดิมเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับเขาบอกว่า ให้เราเอาไขควงปากแบนเนี่ยหมุนสกรูปรับตั้งเข้าหมุนเข้าก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกา พอเราหมุนเข้าไปเนี่ยมันเบา นะต้องคนทำจะรู้สึกนะว่ามันเบานะครับให้หยุดมือครูก็หมุนเข้านี่นะครับเนี่ยเบาแล้วเนี่ย เห็นนะไม่ต้องขันต่อนะนะหยุดแค่นี้ ขันเข้าเบามือหยุด หลังจากนั้นให้คลายสกรูปรับออกคลายช้าๆจนกระทั่งมันฝืดมันเริ่มตึงมือให้หยุด อ่ะครูก็คลายออกนี่นะครับเนี่ยมันฝืดครูไม่ได้เอามือกำที่ถ่ายมาที่มือผมนี่ครูไม่ได้เอามือกำแล้วเกร็งขันแน่นนะจับเบาๆนะครับคลายออกนี่นะฮะจับแค่นี้นะครับพอมันตึงมือมันฝืดให้หยุด แล้วหลังจากนั้นให้ขันสกรูตัวเนี้ยสกรูปรับตั้งเนี่ยกลับเข้าไปเศษหนึ่งส่วนแปดรอบ หนึ่งในแปดเศษหนึ่งส่วนแปดต้องย้ำนะครับดูนะพี่ปุ้ยลงมาครับกลับลงมานะฮะครูจะขันเข้านะครับหนึ่งในแปดนะครับจากจุดนี้นะนี่ประมาณนี้หนึ่งในแปด หลังจากนั้นให้ล็อก ให้ล็อกน็อตตัวนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเวลาเราล็อกแน่นเนี่ยนะครับ นะเราต้องใช้ประแจนะครับอ่าประแจใส่แล้วล็อกน็อต เวลาล็อกอย่าให้น็อตตัวปรับมันขยับตามนะครับอ้าวล็อก นี่ประมาณนี้ครับก็เป็นอันว่าขั้นตอนในการเปลี่ยนโอลิง แล้วก็ปรับตั้งคลัตช์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะ ทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาจะถอด เอาไขควงปากแบนล็อก เบอร์แปดไอ้โทษเบอร์สิบสองคลายนี่นะคลาย น็อตล็อก แหวนรอง แล้วก็แคะโอลิงตัวเก่าออกเอาโอลิงตัวใหม่ใส่ พอใส่โอลิงตัวใหม่เข้าไปใส่แหวนรอง ใส่น็อตล็อก ขันเข้าไปพอประมาณ จากตำแหน่งนี้ขันเข้า เบามือหยุดนี่ขันเข้ามันเบามือแล้วนะครับก็หยุด หยุดให้คลายออกตึงมือหรือฝืดให้หยุดคลายออก นี่นะตึงมือฝืดหยุดไม่ฝืนนะครับหยุด จากตำแหน่งนี้ให้ขันกลับเข้าไปเศษหนึ่งส่วนแปดรอบหนึ่งส่วนแปดประมาณเอาก็ได้หนึ่งจึ๊กประมาณนี้หนึ่งในแปดแล้วทำการล็อกน็อตครับ อ่านะครับก็เป็นอันว่านะครับเสร็จสิ้นขั้นตอนการเปลี่ยนโอลิงตรงน็อตปรับตั้งคลัตช์แล้วก็ถือโอกาสเนี้ยปรับตั้งคลัตช์ไปในตัวด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับท่าน นะโดยเฉพาะท่านที่ใช้รถคลัตช์อัตโนมัติท่านลองไปดูนะครับว่า ตรงน็อตปรับตั้งคลัตช์ของท่านเนี่ยมีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มซึมออกมามีคราบสกปรกไหม ถ้ามีก็สันนิษฐานก่อนว่าโอลิงมันเสื่อมสภาพนะก็ให้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ นะเวลาซื้อมาเปลี่ยนใหม่ท่านก็เปิดคลิปของครูแล้วก็ลองทำตามดูนะครับ นั้นคลิปนี้นะครับครูและพี่ปุ้ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบ คงได้ประโยชน์ไปบ้างเล็กน้อยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ